มาแต่งหน้าแบบ
แต่งหน้า เออ
ลุค daily ใสๆแม่ อุ้ยคนนี้เขาทำอะไรขนาดนั้นนะแต่งไปไหนงานเงินอะไรเมื่อหน้าเดิม
ก็แล้วละมุนละมุน
อันนี้คือไฮไลท์เหรอ
ทำไมทุกคนกันซีนฉันหมด
แต่มาทาใต้ตาหน่อย
ถึงในขั้นตอนของตาแล้วนะคะ
ฮะ
ฮะฮะ
อุ้ยน่ารักมาก
อุ้ยไม่น่ารักมาก
엉클어진 방 침대에 누워 핸드 폰만
ฮัลโหล กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ Sugar Monster ความจริง
Monster คืออาจจะตกใจว่าแบบว่า เฮ้ยทำไมหน้าเปลี่ยนไปออกไม่ใช่ ไม่ได้แต่งหน้า
ของเราอ่ะยังไม่ค่อยน่าตกใจเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูของคนอื่น
ที่วันนี้เราหน้าสดเรามีเหตุผลนะคะ ว่าวันนี้เราจะมาทำ makeup กัน ไม่ใช่ทำ makeup
มา มาแต่งหน้าแบบ
แต่งหน้า เออ
ลุค daily ใสๆเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว พี่สาว วันนี้ทำไมหน้าตาแปลกๆอ่ะ
ทำไมคะ
ขอดูหน้าหน่อย
ไม่ดูค่ะเดี๋ยวไปดูในคลิป
ดูหน่อย มาให้ดูตอนนี้แหละ พี่สาว
อะไรฉันไปล้างหน้ามา
ไหนขอดูหน้าหน่อย
เหนื่อย
เฮ้ย คนอะไรทำไมไม่แต่งหน้าสวยขนาดนี้อะคะ
จบกูแล้วหนึ่ง
นาทีเขามีปัญหากับการถ่ายทำนะคะ เขาบอกว่าขอเลื่อนวันถ่ายเพราะว่าอะไรนะคะ
เพราะว่า สิวขึ้น
ไหนเอามาดูใกล้ๆดิยื่นหน้ามา
มันบีบแล้วมันเห็นไหมมันเป็นรอยอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณเบล เฮ้ยหน้าสดเราก็สวยเราต้องมั่นใจ
โกหกหมายถึงยังโกหกเขียนคิ้วมา ทุกคนวันนี้เราจะมาแต่งหน้า everyday look ในแต่ละสไตล์ของทุกคนกันนะคะ เอาเป็นว่าเริ่มเลยจ้า
มาเริ่ม
ลุกใครลุกมัน ตอนนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนนี้เขาทำอะไรขนาดนั้นนะ
เริ่มต้นเราก็ต้องฉีดสเปรย์ก่อน
คือตอนนี้ทุกคนหน้าสดแบบสดจริงๆ
ใช่สดจริง
หุย
No filter สุด แล้วก็คือสี
แล้ววันนี้นะคะเรามีสปอนเซอร์จาก
ครีมกันแดดไหล
Make Up Store ค่ะ
นี่นี่
มาค่ะ เริ่มแล้ว
ดีอ่ะ Everyday look กูก็คือเหมือนกันทุกวัน
เออ
ไม่ก็แล้วแต่คนไงต่างคน
จริงนี่ everyday look ก็คือแต่งไปไหนงานเงินอะไรเมื่อหน้าเดิม
เออใช่
ปกติคือก่อนลงรองพื้นทุกคนทาครีมกันปะ
ทา
ค่ะ
ทากันแดดทาครีมอย่างงี้
ทา primer ผสมกันแดดอะไรอย่างงี้
ใช่แต่ว่าอันนี้ก็ทา
แต่เอาจริงเป็นคนที่ใช้พวก base primer ไม่ได้
ทำไมอะเบล
พอรู้สึกว่าทารองพื้นเลยอ่ะ น่าจะเนียนกรุบกว่า
เพราะมินน่ะเป็นคนผิวมันไง
คน ใช
ก็เลยต้องแบบไม่ต้องทาเยอะแต่จูอะเป็นสไตล์ผิวแห้งก็จะแบบต้องมีความมอยเจอไรเซอร์สักนิดนึง
่ อืม
ใช่ใช่ไม่งั้นมันจะไม่ติดเนาะมันจะเป็นแบบ
มันจะแบบมันจะเป็นแบบแป้งๆอ่ะ
เออสังขยา
เออผิวเหรอ
อุ้ยหันไปนะชาตกใจมากดูตา
ทำไมต้องทาแดงอ่ะ
โจนะ
ไม่ เพราะว่าใต้ตาเส้นเลือดเยอะ ถ้าลงรองพื้นไปเลยมันก็จะยังเห็นเส้นเลือดอยู่ ก็เลยต้องกลบด้วยสีนี้สำหรับใครที่ใต้ตาดำมากๆ แล้วไม่อยากลงรองพื้นหนาๆ เออ ก็ต้องปรับสีผิว
ทุกคนเราลงรองพื้นแล้วรองพื้นสวยมากดูรองพื้นคือเนียนนี่แค่ลงรองพื้นอย่างเดียวรองพื้นคือหน้าเนียนมาก
ใช่
เนียนมากจริง
อันนี้สีคอนนะคะที่โมกับพี่เบลใช้
ต่อไปดิฉันจะมา shading ด้วย Make Up Store นะคะตัวนี้
เฮ้ยเร็วจังเลย ทุกคนเสร็จดิ้งแล้วเหรอ
อุ้ยของเธอเธอเหมือนแบบไฮไลท์ป่ะ
เออเหมือนไฮไลท์
แต่ว่า
แล้วก็มาเฉดได้
ของมินน่ะเป็นผิวสองสี มินจะใช้ตัวนี้ของเขาสีสวยมาก ชื่อสี Glow นะคะ เป็น bronzer เดี๋ยวจะลอง เฮ้ย จูดูดิ สีสวยว่ะ
เออสีนี้สวยว่ะดูมีความแบบ
อันเนี้ยคือ
เอออยากอยาก
เอา
เฮ้ย
ลองมั้งอะได้ปะ
อันนี้คือ foundation
อ่ะ ได้
อุ๊ย
เฮ้ย สีสวยว่ะ
อุ๊ยอะไรเนอร์
เฮ้ย เขียนอายไลเนอร์กับ
ไม่ลืมลืมไฮไลท์ดัง
ระหว่างที่ทุกคนคอนซีลเลอร์ contour แล้ว ฝ้ายยังตบ cushion ไม่เสร็จ
ทุกคนแล้วทุกคนลงคอนซีลเลอร์หรือรองพื้นก่อน
ลงรองพื้น
ส่วนของเราก็คือลงรองพื้นคอนซีลเลอร์แล้วก็ bronzer เสร็จแล้ว แล้วจะต่อด้วย translucent จะบอกว่า translucent ของเขาอ่ะก็มีหลายเฉดสี อันเนี้ยจะใช้สี Mellow Yellow คือเหมาะสำหรับผิวแทนผิวสองสีเลย
ใช่ป่ะมันเป็น
คิวมาแล้วจ้า
เฮ้ย
เดี๋ยว
คิวเท่ากันไหมวะ
มันมีความแบบ
คิวเท่ากันไหมวะ
โอเคจะลองใช้แป้งฝุ่นของเขาสี Mellow Yellow นะคะ ลงไปเลยค่ะเฮ้ยเธอ สีดีว่ะเบล ดูดิ มันทำให้หน้าฉันไม่ลอยอ่ะ
ไหนแม่
ดูดิ
อุ้ยอุ้ยสีสวยมากมันเหลืองอะแม
เออ มันเหลือง
่
มันทำให้ก็เร็วละมุนละมุนนี่
อาจารย์อันนี้มันธีม everyday look นะ
ไม่ใช่ฮาโลวีนนะพี่สาว
มา
ไม่ไม่
สงครามยังไม่จบอย่านับศึกนับศพทหาร
อะไรละนี่อันนี้เทอราคอตต้านะคะสีจะเป็นอย่างนี้ที่โมจะลงที่ตา
เสร็จแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะ
You dear, sweet delectable you here. You got.
โอ้โอ้โอ้ลงเยอะเกินลงเยอะเกิน
รอแบบไปไปคอนโดขอ
อันนี้คือไฮไลท์เหรอ อันนี้คือไฮไลท์เหรอ อันนี้คือไฮไลท์เหรอ
ทำไมทุกคนกันซีนฉันหมดเอากระจกที่ฉันส่องไป
ใช่อันนี้นี่นี่เอาอันนี้ไปไหมแต่อันนี้จะสีเข้มหน่อยนะไอ้เราเอามาไฮไลท์จมูกปังอยู่สีสวยมาก
อุ้ยฉันชอบสีตานี้มากทุกคน
ใช่สวยจริงชอบไอโมอ่ะอันนี้อันเดียวคือเอาอยู่เลยอะใช่ป่ะโมดีมาก
อุ้ยเออจริง
สีตาแต่ละคนปกติ everyday ใช้สีอะไร
ออกส้มๆอ่ะของจูอะ
ส้มๆเหมือนกัน
แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์บางทีก็แบบน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหรอ แต่ว่าเนี่ยชอบโทนแบบน้ำตาลทอง
มา
อยากจะบอกว่ามันมีตัวตัวนี้ด้วยที่เป็น Under Powder นะคะ มันจะเป็นแบบมีเหมือน glitter เล็กๆมากๆ
อ่าแบบทำให้หน้าดูผ่อง
ใช่ ก็ปัดแต่ว่าอย่าปัดทางหน้า ปัดให้ดู glow glow อุ้ย
สุดยอด
เยอะเกิน นี่นะคะเป็น bronzer แบบนี้
Tingling like we're on a fast.
อุ้ย glitter ของ Make Up Store สวยมาก
เออสวย นี่ everyday look ต้องมี glitter ด้วยเหรอ
นิดนึงค่ะ อันนี้คือสี Sparkling Brown ซึ่งเป็นโทนสีที่ฉันแต่ง สวยเนอะ
อุ้ยอุ้ยแม่ขอยืมด้วย
สวยอ่ะ ได้ นี่ อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ไหนไหนไหนดูสิ
นี่
หุย
อุ้ย อุ้ยสวยมาก จุ๊บกูเอาวันนี้กลับบ้าน
Love you anyway.
อายไลเนอร์มาแล้วก็คือ ใกล้จบแล้วนะคะ การแต่งหน้าของจู
อ่ะ ต่อไปจะเขียนคิ้วแล้วนะคะ ตัวคิ้วเราจะใช้ตัวนี้ใช่ไหมนะชาติ
อืมที่ใช้ทุกวัน
มีหลายสีมาก
มีให้หมดเลยคือเป็นสีเทา สีดำ สีน้ำตาลแดง
Love you anyway.
ตอนนี้เราก็จะไฮไลท์ตรงนี้นิดนึงให้มันมีแก้มนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะปัด
อยากยืมบ้าง เฮ้ยขอนิดนึงดิงงว่าขอหน่อย
เสร็จ กูเสร็จแล้วนะ
ก็มึงมีขนตาอยู่แล้วนี่
ขนตาก็มีคิ้วก็สักมาแล้วโถ
ตั้งแต่เช้าแล้วมีคนมาด่ากูว่าแต่งหน้ามาหรอ กูก็แบบกูต่อขนตา การที่ต่อขนตาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่ไม่มีขนตาอย่างจูเนี่ย ปัดยังไงก็ไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นต่อขนตาไปเลย แล้วตื่นมาก็คือสวย
ทุกคนนี่เราให้ดู palette นี้คือ palette ที่ทุกคนรุมใช้นะคะ
ใช
อันนี้สว่ยมากมึงสวยมาก
สวยมาก
อันนี้สวยแบบทุกสีสวยหมดเลย
ขอยืมค่ะ
ย้ำ bronzer อีกหน่อย
อันนี้
เป็นคนชอบ
หาแปรงไม่เจอ
กรอบหน้าชัด
อ่ะ อ้าว
อันนี้
หาแปรงไม่เจออ่ะ แปรงหายอ่ะ
Micro Shadow
เสร็จแล้วนะคะ สำหรับ everyday look ของจู
โรซี่
ๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคิวเบี้ยว
ฝ้ายฝ้ายมึง หน้ามึงแต่งอะไรไปแล้วบ้างอะ
ทำไมมันยังไม่ถึงไหนดูทุกคนเขาลงตาลงมีสีกันหมดแล้วนะ
ใจเย็นดีพี่สา
ตอนนี้แต่งเสร็จแล้วนะคะ เราจะ finish look ด้วยการฉีดน้ำแร่เพื่อ ปิดให้เครื่องสำอางเราอยู่ทนนาน
แป๊บนึงกูขอ กรีดอินแลน เหนื่อยจัง
เหนื่อยจังผู้หญิง
อุ้ย
สีนี้สวยพี่เบลใส่
อุ้ยขอลบตาก่อนนิดนึง อยากได้สีส้มเนี้ยแหละที่อยากได้เอออ่ะลบก่อนลบก่อนเอาสีส้ม
มาทาใต้ตาเนี่ยนี่เนาะ
ใช่อันนี้สวยลบก่อนลบก่อนนั่นแหละ
ส้มเนี้ยที่ทุกคนชอบ
อ่ะ
ลบสีอะ
ปัดขนตาอยู่
ดูหน้าเพื่อนด้วยว่าทุกคนอ่ะเขามีสีกันหมดแล้ว
ใจเย็นเดี๋ยวให้
อุ้ยอุ้ยทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ปัดคนคิ้ว
inner ลาย
น่ากลัว
น่ากลัวมาก
Love you when you make me smile, love you when you don't. Love you even when you piss me off.
เติมไฮไลท์อีก ไม่จบไม่จบกับไฮไลท์ค่ะกู
ยังไม่ถึงไหนพอกัน
นี่ตรงนี้แน่
มา ถึงในขั้นตอนของตาแล้วนะคะ
ฮะ
ฮะฮะ
อะไรนะ เริ่มโดยสีนี้นะคะ
อ่ะน้ำแร่แบบน้ำแร่เลย นี่นะคะลุคเราสองคนก็คือเสร็จแล้วรอเพื่อนค่ะ
เหนื่อยแล้วอ่ะแต่งอะไรต่อดีนะ
Love you when you're here with me.
ตัวนี้นะคะเป็นไฮไลท์ของ Makeup Store นะคะ ชื่อ Blotting Powder นะคะ นี่ค่ะ มันจะไม่ขาวเหมือนในนี้นะ มันจะสวยมากทำให้โดดเด่นขึ้นมา
สีลิปคือสวยเยอะมาก จะมีสีแดง สีส้ม สีชมพู วันนี้เบลจะลงสีส้ม
So baby, please don't go away. I'll do whatever just to make you stay.
เฮ้ย palette นี้คือเลิศมากเลยนะสีชมพูคือใช้ได้ทุกวัน
โมเติมอันนี้นะ เฉดดิ้ง อันนี้เข้าไป อันนี้สีที่เติมคือ tan
นี่แล้วไมค์ก็จะเติมลิปสีชมพูอันนี้นะคะ อันนี้เป็นสี Blossom นะคะ
เดี๋ยวสั่งข้าวมารอให้
พี่สาว น้องว่า เฉดดิ้งอันนี้ดีมากเลยอะลงไปปุ๊บหน้าดูมีกรอบมากค่ะ สี tan
สวยมาก มันมี glitter หน่อยๆ อันนี้แนะนำมากๆมากๆอันนี้
อันนี้เป็นแบบ powder นะคะ
ใช่อันนี้
ได้แล้วปากสีชมพู
ไหน
โอ้ยอุ้ยน่ารักมากอุ้ยไม่น่ารักมาก
ก็จะได้ชมพูแบบหวานมากอะแล้วก็จะทาแบบเกินๆ แล้วก็
แทนขึ้นเลย
แล้วก็มา blend blend แบบตรงปากอย่างเงี้ย
อันนี้
อันนี้เป็น Charm Pink
ป่วย
จะลองทาปากให้ดูนะคะทุกคน อันนี้เป็น Lip Cheek Gloss Charm Pink
But in the meantime, I'll just wait.
นี่พอเห็นขนตาพี่เบลอะแล้วเหมือนต้องสู้อะ
ใช่ปะ
เหมือนแบบ เหมือนต้องเติมเพิ่มอะพี่วิน
I know you want my love.
เขียนขอบปากเลยเลยเลยค่ะ เลยไกลๆเลย
นี่คือบุคคลที่แต่งหน้า everyday look เสร็จแล้ว ก็คือทุกคนหิวข้าว
ใช่ คือแบบรอ
สั่งข้าวก่อน
Love you anyway. My I know you don't need it, but I love you anyway.
Twenty minutes later.
ไรหัว อันนี้คือลิปแดงนะคะ แต่ว่าเราก็เอามาทาเป็นแบบ ombre
ยังไงคะคุณผู้แข่งขันสองคนสุดท้าย
เสร็จแล้วแต่แต่งเป็นเพื่อนฝ้ายอยู่ ไม่อยากทิ้งเพื่อน
ปากแดงไปไหนนี่ everyday look ไปไหน
นี่แหละ everyday look ไป
They say happy is a state of mind, like a front porch swing, pretty thing hanging over the riptide. One push away from a nosedive. Dark cities all I want in view. Gonna spend the day in Gotham, paint my face, laugh aloud to convince you. Good for a moment or two.
ของเรา
ไหนดูซิอ่ะได้
ว่า everyday look ของแต่ละคนคือต่างกันเลยนะจริงซึ่งจริงๆแล้วอะนะฉันก็ไม่เรียกว่า everyday look หรอก เพราะว่ามีหยดน้ำอยู่ตรงตาด้วย
จริงญาติชื่อบุญเติม เติมอยู่หน้า
คือเครื่องสำอางเขาเยอะมากจนเราแบบอยากเติมเรื่อยๆไง
ใช่
โอเค ก็เอาเป็นว่านี่คือ everyday look ของพวกเรานะ หวังว่าทุกคนอ่ะก็คืออาจจะเอาแบบเทคนิคไปใช้ หรือว่าอยากจะไปตามเครื่องสำอางตามก็ได้ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะคะ Make Up Store ค่ะ
อ่ะ ยังไงก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะคะทุกคน
แล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ว่าอยากให้พวกเราอ่ะแต่งหน้าโทนไหนหรืออะไรยังไงเนาะ
หรือว่าจริงๆ คอมเมนต์มาก็ได้ว่าเอ้ยอยากเห็นพวกเราทำอะไร
ใช่
เออยังไงก็เจอกันใหม่บ๊ายบาย
บาย
So when I smile, holler at me for a good, good time. Cause it makes me look prettier and like I'm not dead inside.